วันนี้ก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับงานพลาสติกของผมนะครับ งานสำหรับงานของผมวันนี้ก็คือนี่แหละ ตัดพลาสติกครับ นี่ครับ ขายก็บ่ได้ราคาแล้วครับ ที่ผมเคยลงคลิปว่าพลาสติกถูกก็ถูกครับ ปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ ผมส่ง 5 บาทนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตัดแล้วนี่ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ครับ 5 บาท บางโรงงานก็ 2 บาท บางโรงงานก็ 3 บาท ก็แล้วแต่โรงงานเขาจะตั้งรับซื้อนะครับ แต่ว่าผมต้องได้มานั่งตัดนะครับ นี่กำลังขนขึ้นรถนะครับ จัดเรียง วันนี้นะครับ พนักงานผมบ่มาครับ ไม่มาทำงานนะครับ นี่ครับ ตัดคนเดียวครับ ช่วงนี้จะเอาพลาสติกออกก่อนนะครับ ส่วนงานซื้อนะครับ ผมบ่ทันไปซื้อครับ ลูกค้าโทรมาผมถึงจะไปนะครับ แกะส่วนนี้ออกซะก่อนของเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้า ของเครื่องซักผ้านะครับ โถปั่นแห้งพลาสติกนะครับ ส่วนมากนะครับ ประเภทพลาสติกนะครับ จะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ ส่วนหลาย ทั้งทางในทางนอกมันครับ แม่นหมดเลย ใช่หมดเลยนะครับ พลาสติกอ่อนนี่ครับ หนาพร้อมครับ บาดที่ตัดใส่แบบใด พอใส่หยังตัด ผมใส่นี่ครับ หินเจียตัดเหล็กนะครับ ตัดพลาสติก แต่ว่าเนิร์ดๆ จักหน่อยครับ ตัดยากจักหน่อยนะครับ บ่คือตัดเหล็ก ตัดพลาสติกตัดยากนะครับ เป็นงานที่บ่มีไผอยากเฮ็ดอะครับ บอกง่ายๆ ดอก เพราะว่ามันถูก ถูกก็ต้องเฮ็ดนะครับ ก็ต้องส่ง ผมก็ส่งบ่หลายครับ ส่งเทื่อละน้อยๆ ส่ำนี้แหละครับ นี่จากที่ผมเคยส่งหลายครับ ต่อแผงข้างขึ้นอีกนะครับ ต่อท้ายขึ้นอีก ผมก็ลดลงนะครับ เหลือส่ำนี้ ผมส่งพลาสติกแข็งนะครับ หลายอีหลีครับ ต่อท้ายออกครับ ต่อแผงข้างขึ้นอีก โอ้ สูงให้มันได้น้ำหนัก 1 ตัน อันนี้ก็ประมาณ 200-300 โลแหละพี่น้องเอ้ย บ่หลายดอกครับ ได้ส่ำใดผมเอาส่ำนั้น เพราะว่าผมบ่ได้ส่งไกลครับ ส่งพลาสติกอ่อน ส่งใกล้ๆ นี่ครับ พลาสติกอ่อน นี่ครับ ต้องตัดนะครับ หินเจียฮ้อนครับ ตัดพลาสติกมันหนืดครับ นี่ครับ ใบผมตัด ผมใส่แบบนี้ ใบตัดเหล็กตัดนะครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้ แต่ว่าตัดกับใส่แว่นตานะครับ ผมตัด นี่แว่นตาผม กันมันกระเด็นใส่ครับ เพราะว่าพลาสติก เวลาเราตัดมันจะเปื่อยนะครับ อาจกระเด็นถูกผิวหนังเราได้นะครับ มันจะฮ้อนนะครับ ก็เหลือหลายอยู่ครับ โถปั่นนี่ครับ ตัดโถปั่นไปขายก่อน ส่วนอย่างอื่นค่อยตัดทีหลังนะครับ นี่ครับ ให้ผู้ใดไปขายแบบนี้ เขาจะซื้อ 2 บาทนะครับ บ่ตัด คันตัดแล้วก็ทำความสะอาด นี่ยังเอาเหล็กออก เฮ็ดดีๆ นะครับ อาจมีราคาเพิ่มขึ้น
บ่กินเลย มีแต่ย่างหนี